สวัสดีครับพบกับช่องช้าง Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศ เขียวชอุ่มกันนะครับวันนี้ วันนี้ในวันฝนตกครับวันนี้ฝนตกพายุเข้าอีกแล้ว ภาคเหนือตอนบนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่นะครับ นี่ แต่ก็ไม่แรงครับ จะประมาณนี้แหละ เยาะแยะเยาะแยะอย่างนี้แหละ เยาะแยะเยาะแยะน่ารำคาญเลยมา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  เร็วอ่ะพี่จูมาแล้ว ไปลูกไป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  ไปลูกไปเอ้าเอ้า เอาเอาเอา ถอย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  ถอยถอย ถอยถอย ไปทางนู้นทางนู้นไป ไปทางนู้นลูกไปโอเค เออ
ไปพูดไป
ไปลูกไปไปไป ไปพี่ปุ้ยไป ไปพี่ปุ้ยไปโอเคโอ้ย โอ้ยอย่าพาน้องห้าวหลายวันนี้ฝนตก อ่าตามไปพี่หน่วยแล้ว ไปไป เฮ้ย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  อย่าไปทำน้องกะ เอ๊ พี่ปุ้ยไม่ไหวนะพี่ปุ้ยอย่าไปทำน้องหนาวนะลูก ต้องรักน้องเท่าๆกันลูกเอ้ย รักน้องเท่าๆกัน เดี๋ยวคุณยายจะปั้วนะ ไปทำหลานเขานะยายปั้วนะจะบอกให้ พ่อช่วยไม่ได้นะถ้าคุณยายปั้วนะ คุณยายแรงเยอะนะ ไปลูกไปไป ไปเลยหญ้าเยอะแยะเลยไอ้ โอ้โหเป็นนากินใบหนามนี่ด้วยเหรอ เป็นยานะใบหนามเนี่ย เป็นยาเนอะเป็นยานะเนี่ย กินให้อิ่มลูก กินไปเรื่อยๆเราจะได้ขึ้นบ้านกัน ไปเล่นน้ำก่อนแล้วขึ้นบ้านอีก กิจวัตรประจำวันเรา แต่กินแต่ต้นข้าวโพดก็ไม่ไหว ต้องกินหญ้าด้วยลูกท้องจะได้ดี ระบบขับถ่ายจะได้สมดุล ไปกินแต่ต้นข้าวโพดก็ไม่ได้นะกลัวท้องอืด
เอา เออ
เอาละฮะฮะฮะ ไหน ดูดิโอ้กินหญ้าคาเนาะเอากินหญ้าคาหญ้าคานี่เป็นหญ้าที่สุดยอดอะ มีประโยชน์นะหญ้าคาเนี่ย น้องๆเนเปียนะ คุณค่าทางโภชนาการ เอา คันแล้วเว้ยเอา คันแล้วหมูอ้วนคันแล้วเอ้า อ้ายอ้วนแล้วหมูน้อยของพ่อเนี่ย หมูน้อยปุ้มปุ้ยเนี่ยอ้วนแล้วนี่ฮะ เอ้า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  อ้วนแล้วไอ้หนูนี่ อ้วนแล้ว เออเห็นอ้วนๆนี่พ่อก็ดีใจแล้ว เออ แล้วก็ผอมล่องแร่งไม่ไหวนะลูก กินเยอะๆจะได้อ้วนเหมือนเขา จะเป็นเด็กหนูอ้วนนะหนูไม่ได้เป็นผอมอย่างนี้นะ ยังกับลูกฟุตบอลนะนี่ไปลูกไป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  ไปลูกไปไปเฮาเฮาเฮา ไปไปลูกไป ไปไปลูกไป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  ไปไปลูกไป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  ไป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 ลูกไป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  ไม่ได้นะไม่ได้นะดื้อกับพ่อไม่ได้นะลูกเออ จะไปดื้อได้ไง เออ จะไปดื้อบ่ได้เนอะ จะไปดื้อบ่ได้เนอะ อย่าให้ พ่อผิดหวังนะ หนูต้องเป็นเด็กดีนะ หนูต้องเป็นเด็กดีนะคะ คุณยายคุณยายไปไหนคุณยายน่ะ อาถ้าพี่ลูกพี่ลูกไป เป็นเด็กดีนะลูกเด็กดี บรรยากาศ บรรยากาศในวันฝนตก อืม โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องช้าง Family น้องจูเนียร์ครับวันนี้เรามีนักเที่ยวมา เจ็ดแปดท่านนะครับ ช่วย support ค่าอาหารน้องช้างของเรา ในวันที่ฝนตกก็จะดื้อประมาณนี้แหละครับ นำทีมนำทีมดื้อโดยพี่ปุ้มปุ้ย เออเอาไปกินไผ่ตรงนั้นลูกไปกินไผ่ตรงนั้นไป กินไผ่ตรงนั้นเด้อ ไปกินไผ่ตรงนั้นเด้อเออน่า โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องช้าง Family น้องจูเนียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ